ถ้าเรามีเราอยากจะให้กับคนที่เขาสู้ชีวิตแบบเราด้วยเอาง่ายๆประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะวัตถุดิบเยอะมากแต่เขาแค่ต่อยอดไม่เป็นอินดีมคืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่มีอินโนเวชันดีไซน์และเอ็มพายเป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับ นี่ของเราครับคือสนับสนุนความสําเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิดโซเชียลแอนน์ไพรส์ครับโดยกลุทธ์ทง,งการตลาดครับเรามุ่งเน้นการใช้นวัตรกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับและสําคัญที่สุดครับเราใช้แผนธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรมและนอกจากนี้ครับเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมเราจึงได้สร้างงานให้กับ กลุ่มกเกษตรกรรวมถึงพันธมิตรที่สําคัญทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุนและผลิตวัตถุดิบซึ่งเป็นองค์ประกอบสําคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับเพราะความสําเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับธุรกิจขายตรงมันไม่ได้ยากนะการที่เราฟังคนข้างนอกพูดมากว่ามันไม่ดีมันสีดามันสีเทามันโกงนะมันอยู่ที่ว่าคนที่เขามาบอกคุณเขานำธุรกิจที่ดีมาให้คุณหรือเปล่า แล้วมันทําให้เด็กคนนึงลืมตาอ้าปากได้จากธุรกิจขายตรงแต่ถ้าผมจะไปทําธุรกิจที่เป็นขายเสื้อผ้าทาร้านอาหารถามว่าลืมตาอ้าปากได้ไหมได้เหมือนกันครับแต่ถามว่าเงินคุนมีไหมยอย่างเขาเราไม่มีครั้งแรกที่ทําก็6000บาทจนสูงสุดที่ได้รับเลยก็หลายล้านบาทเพราะฉะนั้นเรื่องเงินนี่ผมว่าผมการันตีได้เลยว่ามันได้เงินเยอะมากมันอยู่ที่ว่าเราเราทำเราใช้แล้ว เราฉลาดพอหรือเปล่าที่จะเก็บนะฮะถ้าทํางานประจําจริงๆเราจะได้อารมณ์แบบนั้นหรือเปล่าผมว่าเงินการยอมรับชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอิสรภาพที่ได้รับทั้งหมดมันรวมให้ผมค่อนข้างประทับใจในงานงานเครือข่ายแบบนี้ครับชีวิตอนะมันอยู่ที่เราครับบางคนบอกอยู่ที่นูน่นอยู่ที่นี่อยู่ที่ดวงดาวอยู่ที่ดวงชะตาอยู่ที่ ที่พระเป็นเจะอยู่ที่อะไรก็แล้วแต่สำหรับผมผมคิดว่าชีวิตเมื่อเกิดมาแล้วน่าจะอยู่ที่เราน่าจะอยู่ที่เราที่เราเป็นกระทําไม่ว่าเราจะเกิดมาจากแบบไหนอะไรงไงก็ตามแต่มันอยู่ที่เราเป็นคนครับครับคุณแอนนี่และคุณผมครับขอบคุณมากครับ